ลำดับต่อไปก็ขอเชิญตั้งอกตั้งใจรับศีลซะก่อนนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ตติยมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคะสัมปทา
สา
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ธุ สา ธุ
ก็ขอเจริญพรคณะเจ้าภาพนะครับ จุดธูปเทียนที่โต๊ะบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ขอเจริญพรครับ
ปุริมาริสังราชาตตระโทวิสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิทัสสะภาโวสมานามะพัลลาอิติมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัทิโนโมธมานาทังโส ทักขินัญจริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภะโวสมานามะปลาอิติมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันจริสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภะโวสมานามะปลาอิติมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภะโวสมานามะปลาติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังสุ ปุริมาดิสังทตัลละทุทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจโรปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเน ทีเปรเทจคาเมตรวนะขหเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละชละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา
คณะเจ้าภาพเดินตามหลวงพ่อไปเลยไหมคณะเจ้าภาพนะ คณะเจ้าภาพเดินตามหลวงพ่อไปเลยจ้า เดินขึ้นไปเทศน์กันนะ ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลยนะโยมนะ
สัพยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิปโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน นิสุปตากินังกายกรรมวาจากรรมปตากินังปตากินังมโนกรรมปณิทิเตปตากินาปตากินานิกตวานะพันตาเตปตากิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเชสีเสปตวิโปคะเรอภิเส นังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะสุหิ
เทไปเลย
ตังพรหมจาริ
ดูต่อกันเลยไม่ต้องรอนะ
ปาทินากาย
เทเลยเทเลย
กัมมะวาจา
เททีละสี่คน
ปะทากินาปะทากินามโน
ไม่ต้องไปรอทีละกระป๋องสี่กระป๋องเทพอมันเลย
กัมมะปะเน
คนไหนคนแรกได้แล้วเทคนไหนเราดูสุกก่อน
เต ปะทากินาปะทากินา
จะไม่รอ
ตวานาพันตาเท
ทีละสี่คนเลย
ปะทากิเน
ถึงพระวันเทไม่ทันครับ
จยันโต โพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิจโยโห
ก็เทสี่ของละและเทไปสุกก่อน
ติ ยา ย ทะเลอปาราชิต
จะได้ไม่รอ
ปั งเกสีเส
ภาวนาไปเรื่อยๆเนาะ
ป วิโปคะเรอภิเส
ขออานิสงส์ที่ลูก
เกสัพพพุทธา
หล่อพระชนะนิสงส์มีความคล่องตัวทุกชาติจะเข้าพระนิพพานอธิษฐานได้
นังปัปปะโต โม ทติสุนาคาตังสุมาทานังสุปปาตาสุโห
แล้วก็ใครว่างเย็นนี้นะลูก
ติ สุขโน
5 โมงพิธีสวดพระถังให้พระนะอยู่รอก่อนนะ
สุ โห โต จะสุจิ ตังพระมจาริสุป
มีพิธีสวดพระถังให้พระนะ
ทากินังกายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรม ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเท ปทากิเน สังฆจิตามินาสังฆโย มาจะมาเทมาสัพเพยะ ลาย โยมาจะมาเท
ที่มือรอก็เลยจะไม่ต้องอยู่ข้างล่างก็รอเข้าแถวรอใกล้ๆเลย
มหาสุญโยมหา
แผนกตักก็ตักเสร็จแล้ว
วันตุ
ผสมหน้าเรายกเทเลย
เม ปะอุหะติพุทธมะ
จะได้ไม่ร้อนจ้ะ
พุทธายาวิระ
แล้วก็ใครมีศรัทธาเดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินทางไปวัดอาคมก่อนนะไปหล่อพระหลวงพ่อ
วิระอิงาวิระตา
พระพุทธแล้วก็หลวงพ่อฤาษีปางอุ้มบาตร
วิระ วิระอิทิโย
ทำพิธีหล่อบ่าย 2 โมงครึ่ง
โตัสสะมาเนม
มะพุทธัสสะสวะโหสัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาอาภาลือลือสัมปติสามินาสังสิโต
ใครจะเดินทางก็เตรียมตัวเนาะ ขึ้นไปรอได้เลยจ้ะ เอาของก็กล่องไปเลยไม่ต้องรอกันหรอกเดี๋ยวก็ส่งให้
มาจะมหาเท วาสเพยะคาปนายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหา โลภวันตุเมมิเตภะ หะติโพธมะ อุนะโมพุทธายะวิราทายโย วิราโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะสวะโหม สัมปติสามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา เลือ
ญาติโยมมีความประสงค์จะเทปูนนะก็ไปต่อแถวได้เลยนะโยมนะยังพอมีเวลานะ ลุกขึ้นไปเลยจะโยมลุกขึ้นไปได้เลยจ้า
ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพได้ถวาย ไทยธรรมแด่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพร้อมรับของที่ระลึก
รอองค์ผม
ลำดับต่อไปก็เจริญพรถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์นะครับจำนวน5รูป
เรียกกันมา เรียกโยมที่นี่ด้วย โยมไปคณะเจ้าภาพลุกมาลุกไป
คณะเจ้าภาพทั้งคณะเลยครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสจะติดตามนะโยมเดี๋ยวจะเดินทางไปวัดอาคมสิทธาภรณ์ต่อเนาะ จะมีการรอหลวงพ่อ พระเดชหลวงพ่อฤาษีปางอุ้มบาท แล้วก็พระอุปคุตนะ พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ปราบมาร
เดี๋ยว คุณโยมนั่งพร้อมกันนะครับ ถวายพร้อมกันนะครับ คุณโยมจับผ้าไตรถวายพร้อมกัน1 2 3สาธุ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์นะครับ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะ วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขา สีเรสเนจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง อัตถ ลา ธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโอทัสสะสัพเพหิยาติปิเตอัตถลาธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโอทัสสะสัพเพหิยาติปิเตอัตถลาธาสุกิตาวิรุณอาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโอทัสสะสัพเพ หิยาติปิ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสติภ วันตุเต
กราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ขออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพนะครับก็เป็นการเสร็จพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์นะครับองค์หลวงพ่อ พระพุทธโสธร นะครับกิจกรรมสำหรับเย็นนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับจะมีพิธีสวดพระคาถาเงินล้าน108จบนะครับคุณโยมที่ไม่มีภารกิจไม่รีบกลับบ้าน คุณโยมท่านใดจะรับประทานน้ำนะครับ น้ำดื่มก็จะเป็นกาแฟ นะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่น้ำปานะได้นำน้ำดื่มมาแจกจ่าย นะครับหรือว่าญาติโยมนะครับที่ ไม่รับประทานน้ำดื่มก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ หลังจากเสร็จพิธีหล่อพระเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเก็บเก้าอี้ซ้อนกันนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ นะครับ แถวละ10 ตัวนะครับ